สวัสดีค่ะ อยู่ช่องสัปเหร่อครัวแตก แต่ตอนเนี้ยร้อนตับจะแตก บักอย่างฮ้อนเลย เสร็จแล้วนะคะ ผาน ผานอิหยังเกาะ ผานอะไรนะ
ผานขุดอ้อย
เอาดีๆ ผานขุดมัน เออ ถามมัน ถามมันนี่บ่ค่อยได้ประโยชน์อิหยังเลย กว่าจะเสร็จ
น็อตเหลือสามตัว หายตัวหนึ่ง
เอา
หายใส่
ยามซื้อก็คือซื้อมาสี่อยู่
ก็จังว่า
กะจังว่ามันมีขาย่างได้ติสู ฉันว่าแม่นแท้ๆ เลย ไม่เสร็จก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันขวางลำนะ เพิ่นสิเฮ็ดอันโค้งอันนั้นต่อ สิปล่อยถิ่มลางงางกะจักว่าสิเอาไปไว้หม่องใด เดี๋ยวสิถืกด่านะ ก็เลยต้องเฮ็ดให้มันแล้ว
นี่ก็ต้องบอกก่อนที่ว่ามันยกต่ำคือว่าแขนนี่มันได้ปรับ ตอนนั้นมันต้องอยู่ระดับ
เขายังไม่ทันได้ด่า รีบพูดทำไม
กูหัวมันสิถาม จำแท้
ถ่า
เดี๋ยวยกคุณ
ถ่า ก็มาถ่ายเขาจ่มก่อน ถ่ายเขาฮ้ายก่อนจังอันนี้
อันนี้คือทดสอบนะครับเนาะ
ทดสอบ
ลงทดสอบ เพราะว่าเขาว่าเหล็กไอ้เนี่ยมันเชื่อมไม่อยู่ น่าจะจริงมั้ง
ทำไมอะ
ไม่รู้ มันเป็นเหล็ก
เขาบอกว่าโดนอะไรเดี๋ยวก็หักใช่ไหม
บ่ มันสิเป็นคล้ายเหล็กไอ้นั่นไหม เหล็กก้อนปอนอันนั้นไหม เขาเชื่อมมันบ่ค่อยอยู่อีหลีว่ะ
แล้วสรุปมันอยู่หรือไม่อยู่
ไม่รู้
แล้วสรุปมันขุดได้ไหม
อันนี้คือว่าออกตัวก่อน ถ้ามันไม่อยู่ก็คือว่าจะแก้ใหม่ ถ้ามันอยู่ก็โอเค
ไม่ ถ้ามันไม่อยู่ก็คือไม่ทำแล้ว มันจะทำอย่างอื่นต่อ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปขุด
เห็นบ่ มันได้แนวใหม่ไปหน้า มันก็เฮ็ดแนวใหม่ มันบ่เฮ็ดดอกแนวเก่า เอาอีหลี ถ้าเบิ่ง
เพราะมันได้ใช้งานแล้วแบบนี้
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
มันมีร่องมันข้างๆ อยู่สองสามร่อง
มีร่องมันที่ปลูกไว้แต่
หลังบ้านเลย
3 ปีที่แล้ว อันเห็นเปียกๆ นี่บ่ได้ฝนตกนะ ฉีดน้ำ บ่ไหว มื้อนี้ฮ้อนอีหลี 41 องศา ผู้ใดอยู่ได้อยู่ไปเลย เฮาอยู่บ่ได้ <laughs> เฮาฮ้อนแฮง มา จะเป็นหมูหรือว่าเป็นจ่า <laughs> อะไร ทำไมมันไม่ลึกเลยอ่ะ
มันแข็ง
อ๋อ ดินมันแข็ง อ๋อ นี่คือหัวสั่น หัวค้อนจังซั่นน่ะ แตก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 ไปนั่น แนมบ่เห็นดอก เอฟซี มันย้อนแสง
มันโคตรแข็งอ่ะ
เบิ่ง ไหนหัวมัน หัวมันไม่มา มาแต่ต้น
ไม่ มันแข็งเกินอ่ะ
ต้นขาดเลยอ่ะ ไหนหัว กะสิโทษมันเขาบ่มีหัวอีกแล้วเนาะ เบิ่งอันต้นขาดครึ่งอยู่ อะไรของเจ้าเนี่ย ทำอะไรอ่ะ เนี่ย เอาล็อกนี้ไม่ได้ไง คลองนี่สิบ่เป็นตาดีกว่าติ อ่ะ ปรับ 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 ฮ้อนว่ะ บ่ได้เอาคันฮ่มมา
เอาว่าดินแข็งโพด
ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ สิตกมาให้พอมันชุ่มฉ่ำแหน่ก็บ่ได้ คิดเบิ่งจนหญ้าตายเอา
มันนี่ปลูกไว้ 3 ปีแล้ว มันถอนเทื่อ
ตั้งแต่พ่อใหญ่รัฐยังอยู่ อ่ะ ปรับ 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 ไม่ดีปรับ แต่ว่าดินแข็งของเขาอีหลีว่ะ ที่สุดเลย เอาใหม่ เอาใหม่ แก้ตัว แก้ตัว
มีร่องมันดีร่อง
เบิ่งมันแข็ง อะไรเนี่ย เอามันคือสั่นจังซั่น มันคือสั่นเป็นตาหักแท้ลูกพี่ น็อตข้างล่างหลุดแล้วเนี่ย เฮ็ดไปเรื่อยๆ จะมาถากหญ้า เจ้าซะ <laughs> ไหนละมัน <laughs> ไหนหัวมัน หัวมันอยู่ไหน อันไหนที่เรียกว่าได้ <laughs> มีการบอกได้ ได้ ได้ ได้
ทำครั้งแรก
ทำครั้งแรกก็เลยไม่รู้ มั่วซั่ว มั่วซั่วมากๆ เลย ขุดจังใดไปแทะๆๆๆๆ ไป สั่นหายกว่าอันเจ้าเข้า โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนบ่ FC ปีนี้เฮาก็บ่ได้เล่นสงกรานต์อีกแล้ว ปีนี้เฮาว่าเฮาสิได้เล่นสงกรานต์แหน่จักหน่อย ก็เลยบ่ได้เล่นซ้ำ มื้อนี้เฮาสั่งกาพ่นสีมาใหม่อีกแล้วค่ะ เฮาสิพ่นสีอันนี้ล่ะ ล้างเมื่อวานซ้ำบ่ได้ล้าง จักมันล้างอีหยังของมัน ยังอยู่คือเก่าอยู่ ทำไมไม่เห็นมีหัวมันเลย
เอ้า ก็มันไม่มีมันเนาะ <laughs> ก็ไปลองมองที่มันไม่มีมัน ใหม่ๆ ก็อย่างนี้แหละน้องเอ้ย
หลุดแล้วเนี่ยรอยเชื่อม
บ่ได้เชื่อม อันนี้มันขยับได้เลยล่ะ
อ๋อ แต้ม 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 แต้ม
เนี่ย เวลา
แต้มชั่วคราวใช้ชั่วโคตร ดูน็อต เหลือแต่ตัวแม่
<laughs>
มาตรฐาน ช่างเขาทำกันแบบนี้แหละ มาตรฐานนะ โอ้ ทุกตัวเลย <laughs> สำพอแล้วมันสั่นปานเจ้าเข่าอยู่ สอง สอง
ฮู้แล้ว
ฮู้แล้วมันเป็นนำหยัง
มันติดตัวนั้นก่อน ต้องปาดตัวล่างออก
ติดตัวใด อันแผ่นทางล่างอะนะ
ก็เฮ็ดกว้างครับ
ฮู้แล้ว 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 เจาะปากติล่ะ สวยครับ สวย <laughs> อันนี้นี่เฮ็ดโกโดมาหยังนี่ ให้ถามแหน่นี่ นี่
ยังไม่ตัดออก
สิตัด สิตัดออกก็บ่ตัด
แก๊สบ่มี
เอาแม่นบ่
ตัดนี่แล้วก็แต่งกับปูนี่ มันก็ต้องทำสวยๆ นี่สิ
เพื่อ
ไม่รู้
ไม่ต้องเอาสวยหรอก ขันน็อตให้มันแน่นก่อนนะ ดู เอานิ้วหมุนได้ทุกตัว ดูดิ
ก็เป็นลองเฉยๆ มันยังไม่เสร็จนะเนี่ย
ไม่ผ่าน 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 อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ก็สิเอาออกอยู่ อันนี้แค่ยึดไว้ตอนเชื่อมซื่อๆ บ่ให้มันดึงกัน
และแล้วผ่านบ่นี่ ผ่านบ่ ผ่านหูผ่านตา
ผ่านไปแล้วก็ผ่านมา
<laughs> อันนี้สิเฮ็ดต่อบ่นี่ หรือว่าสิเปลี่ยนมาเฮ็ดอันนี้เลย
พักไว้ก่อน
พักไว้ก่อน
เพราะว่ามันเสร็จแล้ว
เห็นบ่ ข้อยบอกแล้ว
ก็มันแล้วแล้ว
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ อันนี้ก็สิบ่ได้ตัด อันนี้ก็บ่ได้เอาออก อันนี้ก็บ่ได้ขัน เชื่อบ่
เฮ็ดไปใส่อย่าของ
เจ้าเชื่อข้อยบ่ เอ้า
บ่เชื่อ
อันทางล่างก็สิบ่ได้ตัด ก็สิปล่อยไว้จั่งซั่นล่ะ
บ่ตัดมันก็ไถไม่เข้า
เอ้ย มันก็สิไปจั่งซั่นล่ะ อีหลี แต่อันนี้สิได้ล้างอีกบ่นี่ สิได้ล้างอีกบ่ ไม่ได้เหลืองเลย ไม่ได้เหลืองเลย อ่ะ ส่ำนี้แหละ FC ฮ้อนแดดแล้ว ฮ้อนๆ ไปหาพัดลมก่อน บ่ไหวแล้ว